ว่าไงฮะ
ค่ะปกติแล้วคุณพี่ได้เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอใน TikTok บ้างไหมคะ
อ๋ออ๋อมีบ้างครับ
มีบ้างนะคะคุณพี่คือว่าช่วงนี้ทางบริษัทของเรานะคะ
โอ้
ได้ลงคลิปวิดีโอไปแต่ไม่ได้รับความนิยมนะคะก็เลยอยากให้คุณพี่เข้ามาช่วยกดถูกใจกดติดตามในคลิปวิดีโอโพสต์สินค้าของเรานะคะ
อ๋อต้อง กดกดติดตามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วทางบริษัทของน้องก็จะมีค่าตอบแทนให้คุณพี่คลิปได้ยี่สิบบาทสูงสุดถึงหนึ่งพันบาทต่อวันนะคะ
ครับมีค่าตอบแทนด้วยเหรอครับ
ค่ะและ ค่ะ
มีค่าตอบแทนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีค่าตอบแทนคลิปละยี่สิบบาทเพราะว่าบริษัทของน้องนะคะเขาต้องการเพิ่มยอดวิวให้กับสินค้าของเรานะคะคุณพี่
คลิป โอ้ทำไมดีจังเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคลิปวิดีโอของเราลงไปตกไปไม่ได้รับความนิยมนะคะคุณพี่เป็นคลิปวิดีโอสินค้านะคะ
อืม เพราะว่าที่ผมลงไม่ค่อยมีคนติดตามเลยอ่ะ
จ้า
ที่ผมลงไม่มันไม่ไม่ค่อยมีคนติดตามทำเราทำไง
เพื่อนผมอ่ะเพื่อนผมบ้างก็เป็นคนติดตามเลยนะ
อ๋อไม่ใช่ แค่คุณพี่เขาไปช่วยกดถูกใจกดติดตามแค่นั้นเองนะคะคุณพี่แล้วคุณพี่ก็ได้ค่าตอบแทนค่าเสียเวลาให้คุณพี่คลิปได้ยี่สิบบาทสูงสุดถึงหนึ่งพันบาทต่อวัน
โอ้ เราต้อง เรา
และที่สำคัญงานของเราไม่เสียค่าสมัครไม่ต้องการเอกสารยืนยันนะคะ
มาจำก่อนเลยปะ
เราเราต้องทำไงครับรายละเอียดมีต้องต้องทำไง
ค่ะเดี๋ยวน้องจะส่งรายละเอียดทางไลน์คุณพี่ลองอ่านดูก่อนถ้าคุณพี่อ่านแล้วสนใจฝ่ายบริการของน้องก็จะส่งช่อง
อ๋อผม
TikTok ให้คุณพี่นะคะ
ผมไม่มีไลน์ ไลน์มันมันมันมีปัญหามันไม่แจ้งเตือนเลยตอนนี้มันต้องแจ้งไง
ไม่มีเน็ต
อ๋อถ้าคุณพี่ไม่มีไลน์คุณพี่ไม่สามารถน้องไม่สามารถเอ่อส่งรายละเอียดให้คุณพี่ลองอ่านดูก่อนนะคะไม่ได้
ไม่
เพราะว่าบริษัทของน้องอยากให้คุณพี่ลองอ่านดูรายละเอียดของเราให้แน่ใจก่อนถ้าคุณพี่อ่านแล้วอะ
ตอนนี้ ตัว
คุณพี่อยากจะทำ
รบกวน
ไป
ไอ้ถามไอ้โทรจากไอ้ที่ไหนครับตัวบริษัทผมอยาก
บริษัทของน้องออฟฟิศของน้องอยู่ลาดพร้าวซอยแปดสิบนะคะคุณพี่
อ๋อโอ้อยู่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีอะไรไม่ขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะนี่เป็นตัวแทนของบริษัทนะคะคุณพี่
โอเค อืมทำไงอ่ะ
ค่ะอ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรคุณพี่แต่คุณพี่มีไลน์เดี๋ยวน้องจะส่งไลน์ให้คุณพี่นะคุณพี่แต่คุณพี่ไม่มีไลน์ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อ่ะ ผม ต้องทำไงมั่งเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อคือผมต้องไปตะกอ TikTok มาฮู
เอาน้องน้องมันแย่งโทรศัพท์ไปแล้วอ่ะ
อะไร อะไร โอ้ ตะบันตะบันโอ้
เอาไหมพี่คุยหน่อยเนาะ
อ่ะ เอา
เอามันยังเอามาให้พี่คุยหน่อยพี่กำลังคุยงานเนี่ยกำลัง
เอาไปตะบัน ตะบัน อะไรเอาเอาโอ้ยเออตะบัน
เอามามาโทรศัพท์ให้พี่หน่อย
อ่ะ
แย่งไปทำไมเนี่ย
เอาว่างแล้ว
เอา
ไปแล้ว พี่จะไหน TikTok เจ้านี่พี่
นะ TikTok พี่ก็ไม่ได้ตังค์สิ
แค่ก็บอกเพื่อนนะบอก
เอาทำไมเนี่ย
ตาชีพบ่